สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เช้าๆนะคะ เรามาชมสวนมะม่วงนะคะ ตามที่เพื่อนๆขอมาว่าวิธีการบำรุงมะม่วง ให้ลูกเขาโตไวนะคะ เพื่อนๆเนาะ ให้ลูกเขาโตไวไม่ค่อยร่วงนะคะ ติดลูกติดผลดี อันนี้เป็นช่วงของการติดลูกนะคะเขาเรียกว่าติดเม็ดละ เป็นเม็ดๆแล้วนะคะ เพื่อนๆเนาะ คือจะบอกว่าสวนเนี้ยนะพี่กันตรีไม่มีน้ำใส่เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ ทำระบบน้ำนะคะอันนี้ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำตามที่บอกว่าถ้ารดน้ำแล้วดอกจะร่วงนะคะเนาะส่วนนี้เนาะ มีความเชื่ออย่างนั้นตอนนี้ เป็นลูกแล้วเราจะบำรุงยังไงให้โตไวนะคะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถใช้ฮอร์โมนเนาะฮอร์โมน อาจจะเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ เรียกว่าสาหร่ายทะเลนะคะ หรือพีดีจิปนะคะพีดีจิปเนาะแล้วก็อาจจะมียาฆ่าแมลงบ้างนะคะ ต้องใส่ไปด้วย นะคะทำไมต้องใส่เพราะว่าอย่างที่บอกแหละสวนข้างเคียง เขาพ่นนะคะเขาพ่นเราก็ต้องพ่นด้วยนะคะเนาะ หรือจะใช้ น้ำส้มควันไม้ก็ได้น้ำส้มควันไม้ หรือจะใช้น้ำหมักชีวภาพ นะคะ ที่เพื่อนๆทำปุ๋ยเองใช้เองก็ได้นะคะ จะทำให้ลูกของมะม่วงโตไวไม่แคระแกนนะคะ ทานก็อร่อยเนื้อไม่แน่นนะคะ ถ้ามะม่วงที่ขาดการบำรุงเราดูเลยว่าลูกเขาจะเล็ก แล้วเนื้อเขาจะแน่นนะกินไม่อร่อยนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเนาะ อันนี้เป็นมะม่วงมหาชนกเนาะเพื่อนๆ ออกเองตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คือรุ่นพี่เขานี่มหาชนกนะคะ นี่คือมหาชนกรุ่นพี่นะเพื่อนๆนะเราเก็บไปบ้างแล้วนะคะ เหลือไว้ ทีนี้เป็นรุ่นน้องคือรุ่นปกตินะคะ รุ่นปกติเนี่ยนะคะ ชาวสวน คือช่วงนี้ต้องทำใจราคามันอาจจะไม่ปังเท่าไหร่ ไม่เด่นเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องใช้ อะไรก็ได้ที่เราประหยัดอาจจะเป็นอะไรที่เราทำเองปุ๋ยทำเอง ก็ได้นะคะ เพื่อฉีดพ่นบำรุงเขานะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าการจับลูกอย่างเงี้ย แล้วน้ำก็ใส่ได้เลย ใครมีน้ำใส่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆจะช่วยให้มะม่วงโตไว นะคะ แต่การใส่เพื่อนๆต้องดูเอฟเฟกต์หลังใส่ด้วยว่ามะม่วงร่วงไหม ลูกร่วงไหมนะคะ ประเด็นแรกเนาะ โชยๆนะคะ เราไม่ให้แฉะเนาะโชยๆโชยๆก็คือ รดน้ำไม่ให้แฉะนะคะโชยๆรอบต้น นะคะ หรือของบางคนอาจจะมีสปริงเกอร์ก็ได้นะคะ ระบบน้ำ นะนี่มะม่วงช่วงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะเขาจะโตไว เขาจะร่วงหรือไม่ร่วงอยู่ที่การบำรุงและอยู่ที่ เทคนิคนะเราต้องรู้ใจเขา นะคะ ตระกูลม้าทั้งหลายไม่ชอบน้ำนะคะ นะอย่างคนแก่เขาบอกนะคนโบราณบอก อย่างมะปรางเนี่ยเวลาช่วงเป็นดอกถ้าเรารดน้ำดอกร่วงนะคะ ปีแล้วช่วงเป็นลูกเล็กนะคะพี่กันตรีใส่น้ำลูกก็ร่วงเหมือนกัน ก็เลยปีนี้ก็เลยปล่อยไว้ลองดูซิว่าเขาจะเป็นยังไง ใครมีแป๊บนะคะใช้แป๊บก็ได้เนาะแป๊บพ่นยา เนาะ เราต้องบำรุงเขาสักหน่อย เพื่อให้เขาโตไวให้เขาไม่แคระไม่แกนลูกเขาก็จะโตนะคะ ก็โอเคอยู่เนาะ ก็ขายได้นะคะมหาชนกเนี่ยเราเคยส่งประเทศมาเลเซียนะคะเนาะ มีพ่อค้าจากใต้มารับซื้อนะคะ คนมาเลเซียจะชอบนะคะแต่คนไทยไม่ชอบกิน คนไทยจะรู้แต่มะม่วงน้ำดอกไม้มะม่วงเขียวเสวย อะไรประมาณนี้แต่คนต่างประเทศคือมาเลเซียเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ชอบนะคะเนาะเขาเอาไปใส่ นมปั่นเอาไปใส่อะไรเงี้ยเนาะเพื่อนๆเป็นมะม่วงที่มีประโยชน์นะคะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมสวนแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงนกเสียงกา ก็จะประมาณนี้นะคะ หลายคนก็ บอกว่าเอ๊ะมะม่วงดอกเยอะแล้วทำไมร่วงนะคะ มีประเด็นสำคัญนะอาจจะเป็นเพลี้ยน้ำมันเจาะ ก้านดอกเขาช่อดอกเขาก็ได้ แต่เผอิญนี้ไม่เจาะนะคะก็ถือว่าโชคดีไป แต่ถือว่าเขาติดลูกให้เราแล้วล่ะแต่อยู่ที่การบำรุงแล้วล่ะตอนนี้ เราจะบำรุงแบบไหนให้เขาโตไวทันใจ ทันขายเนาะ อ๋อเดี๋ยวไปดูอีกช่อนึงโอ้โหช่อนี้ดกมากเลย เข้าไปดูเข้าไปดูนี่สวนก็จะประมาณนี้ เห็นไหมคะก็มีร่วงบ้างนะเพื่อนๆเนาะ ลูกเล็กร่วงบ้างนะคะแต่ก็ยังเหลืออยู่ อันนี้ก็ถือว่าติด เยอะอยู่นะคะ ติดเยอะอยู่เนาะมะม่วงเนาะ อย่าลืมนะคะพวกสาหร่ายทะเล พวกพีดีจิ๊บหรือที่เขาบอกว่าช่วยให้ลูกมะม่วงโตไวลูกเต่งลูกโตลูกสมบูรณ์ ทำให้ขั้วเหนียวนะคะไม่หลุดร่วง ใช้ยาตัวนั้นเลยนะคะ หรือฮอร์โมนที่ทำเองน้ำหมักชีวภาพก็ได้ ส่วนนี้ใช้น้ำหมักชีวภาพนะคะ ผสมกับยาที่เราซื้อมา ก็ชื่นใจหน่อย ส่วนนี้ส่วนนี้ เอ้า โอ้ นี่ไงมะม่วงอะ มหาชนกรุ่นพี่ ลูกก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆลองมาดู 3 ลูกโลนะคะ บางทีก็2 ลูกโล ก็ประมาณนี้แหละ มหาชนก เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม ต้นนี้ก็ใช่นะคะ ต้นนี้ใช่ทั้งนั้นเลยปีแล้วดกมากเลย ปีนี้เราแต่งกิ่งให้โล่งเลยนะเพื่อนๆเนาะ โล่งแบบเนี้ย ลองดูนะคะ ก็ติดเยอะอยู่ อันนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่ ช่วงนี้ก็ของเพื่อนๆก็คงจะติดแบบนี้นะคะเนาะ ลูกแบบนี้ต้องบำรุงละแล้วไม่ปล่อยนะคะ ปล่อยแล้วเดี๋ยวไม่โต แกรน ดูต้นเขาก็จะประมาณเนี้ยก็จะป่งๆเนี้ย ให้แสงแดดส่องทั่วถึงนะคะ มะม่วงเราถึงจะติดลูกติดผลดีไม่ทึบ นะคะพี่กันตรีก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามผลงานทางช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ ก็สวนธรรมชาตินะคะ วันนี้พี่กันตรีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ